มาครับลุยกันต่อในปราสาทดร.ไวลี่ครับ เฮ้ยตื่นเต้นดี มาถึงก็โดนฉากแกง เฮ้ยอย่าเฮ้ยกลับไปที่เดิมแป๊บ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน แต่ด้วยความที่เรามีพลังของ Prince of Persia เรา กลับไปเลือกใหม่ได้ครับ <laughs> ฮ่าฮ่า คลิกแมนคลิกบูมแมลงแคชแมน ปุ๊บนี่ไง เฮ้ย คือ โห ยิงทีนึงใช้พลังเยอะนะเนี่ย พลังเมทัลแมนจำเป็นจริงๆนะครับ แล้วก็ ไออุปกรณ์3นี่ก็ จังหวะที่ต้องใช้ก็คือขาดไม่ได้อะ เฮ้ย ทำบุญมาดีนะ โว้ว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  เฮ้ยยาโฮ เฮ้ยยาโฮเหยียบเฮ้ยยาโฮน้ำเน่าเฮ้ยยาโฮนี่มันน้ำมันทอดหมูเฮ้ยยัยปลายักษ์ เฮ้ยอันนี้ตกใจนะเนี่ยตกใจนะเฮ้ยยิงไม่ได้ด้วย รวมล่าง เฮ้ย เฮ้ย หอยเม่น Rockman แพ้อุนิ รวมล่าง อย่าทำไมมันหน่วง ไม่เป็นไรรวมร่าง รอด โชคดีนะเรามีวิชารวมร่าง โดนแยกธาตุแล้วรวมกลับมาได้ ยังจะดักไว้อีกนะ เฮ้ยปรับองศาเหรอปรับองศาเหรอ โอ้บอสตัวอะไรวะ เฮ้ย Rockman Tank สู้ไงอ่ะ ยิงสายพานเหรอ แอร์แมน บอกฉันทีต้องสู้กับมันอย่างไร พึ่งตำราแล้วอ๋อ อ๋อ อ๋อเจอแล้ว Guts Tank นายตัวโคตรใหญ่เลยล่ะ บูมเบแรงเลยล่ะ วิกบูมแรงเลยล่ะ เราไม่ไหวแล้วเราปวดท้องเข้าห้องน้ำ เอ้าขึ้นรถได้ด้วยโอ้โหปะโท เราก็คิดว่าขึ้นรถเสียตังค์ เรียบร้อยได้แพ้ของชมพู ขออีกรอบขออีกรอบ จะไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ไหวแล้ว แบบว่าที่สาเหตุที่ตัด part บ่อยก็หนึ่งในนั้นคือผมแบบ กิน นมเปรี้ยวท้องว่าง เรียบร้อย มันก็เลยเป็นซุปเปอร์ยาระบายเลยนะครับ เหยียบได้ก็ไม่บอก ไม่ยากไม่ยากขอให้ตั้งใจตอนไปจะได้ไม่ต้องระวัง เรียบร้อย ย้ำชัยชนะรอบสองด้วยการใช้พลังที่มันแพ้ ฮ่าฮ่า ฝากไว้ก่อนไวลี่ขอไปเข้าส้วมแป๊บ